คืออะไร
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะไป
อะไรอะไร
หาปลานะครับกับจับเป้านะครับ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
จะไปที่ไหนนะ
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ของเท้า
เราจะพายเรือไปนะเดี๋ยวเราถอดรองเท้าไว้นี่แหละเนาะ ถอดเชือกก่อนนะครับ
จะแดกว่าวะเนี่ย
เกยพายเรือใช่ปะ อ๋อร้อนด้วย
วะเรือไม่ไปเลยวะ
พายเรือเป็นวะเนี่ย
เห็นดิ
อันนี้คือดูคนพายเรือนะครับ
เร็ว ถ่ายคลิปที่สลา
ตอนนี้อากาศก็ร้อนจัดอ่ะโอ้อย่าลงน้ำแล้ว พายเรืออะไรเนี่ยจะไปบกแล้วเนี่ยพายเรือก็ไม่เป็น ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เห็นกับคนนี้นะฮะไม่รู้ว่าเขาว่ายน้ำเป็นหรือเปล่านะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาพายเรือเป็นหรือเปล่านะ แล้วก็เราก็จะดูผลเขาไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อคืนเราก็มาดำปลานะครับทุกคนได้ปลาเยอะมากเลยได้ประมาณ10 กิโลได้ปลาอะไรนะชื่อปลาอะไรนะ
ปลาแรด
ปลาแรด ปลาแรดนะครับ คือปลานั่นน่ะมันก็อร่อยนะเนื้อมันก็อร่อยนะ
อะไร
พายเรืออะไรเนี่ย พายเป็นแล้วเนี่ย คือบกแล้วดู ดู โชว์นะ คนที่พายเรือไม่เป็นนะทุกคน
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
นู่นเลย ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยไม่ไหวจะเล่า
ไปถึงไหมอ่ะวันนี้ ไปถึงปะ
มาครับพายมานี่
เดี๋ยวพาย
พายเรือก็ไม่เป็น ไม่เป็นไรพายไม่เป็นก็พายไปเถอะจะได้เป็นไป
ใช่
ใช่ไหม ผมมาตอนแรกผมก็พายเรือไม่เป็นนะทุกคนพอมาอยู่นั้นผมก็รู้ว่าวิธีการพายเรือมันพายไง ไม่ใช่ว่าแค่พายอย่างเดียวนะมันต้องรู้ซ้ายขวาซ้ายขวาด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเราจะพายทางซ้ายอ่ะเรือมันก็จะไปทางขวา ถ้าเราจะไปทางขวาเรือมันก็จะไปทางซ้ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จังหวะน้ำนะครับว่าเราต้องพายให้มันแบบเหมาะสมนะครับ
ได้ป่ะ น่ากลัวใช่ไหมเฮ้ยปลาติด
ไหน
ไปดูป่ะ
ไม่ใหญ่แล้ว
เดือน ทำไมวะ
พายเรืออะไรของแกเนี่ย ไปด้านข้างอย่างเดียว
จะจอดข้างๆแล้วเนาะ
ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ไม่กล้าดำไป กลัวน้ำอีก
ไม่กลัวน้ำ กลัวปลา
กลัวปลาอีก มาหาปลาไม่ใช่เหรอ
ตัวไม่ใหญ่จังวะ ไอ้เจ๊เหี้ย
ตอนนี้ก็เราจะจอดเรือไว้ทิ้งไว้นี่ไงใช่ไหม ใช่ป่ะ จอดเรือทิ้งไว้นี่แหละใช่ป่ะ เราจะลงน้ำใช่ป่ะ เฮ้ย น่าเบื่อ จะว่าพรุ่งนี้
มันก็ต้องออกจากหาดอยู่อย่างนี้แหละ ถอดเสื้อถอดกางเกงนะครับลูกพี่
เจ๊ก มีซิกแพค
ถอดเสื้อถอดกางเกง
ไม่ถอด มันจะให้กูถอดได้ยังไงล่ะ อย่าไปถอดกางเกงในนะ มันไม่ดี
ถอดดิ
ดูทุกคน ไม่ให้ข้าถอดเสื้อเว้ย อะไรแปลกๆ บอกเนี่ย
เดี๋ยวคนนิ่มก็นิ่มอย่างเงี้ยแหละ ไปดีกว่า อ้าว จะดำไหมเนี่ย ไม่ดำกลับ นับหนึ่ง เร็วๆ เบื่อว่ะ
นางไปแล้วนะครับทุกคน
ปิดกล้องดิ จะถอดกางเกงใน
ปิดแล้ว
เร็วดิ
ปิดแล้วเนี่ย
จะดำไหมเนี่ย
ดำ
ดำก็รีบลงดิ เดี๋ยวไม่กล้าลงคนเดียว
กลัวเหรอ
ไม่กลัวยังไง กลัวดิ
โอ้โห กลัวเป็นด้วยอ่ะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปดำปลาแล้วนะคะ เราก็จะเอากล้องลงไป ไม่ เดี๋ยวกล้องเสียนะครับ เราจะอยู่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าได้ปลาเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ดำไปเมื่อกี้อะ ก็ไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าน้ำมันขุ่นจัดอะเนาะ ใช่ปะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปด้านบนนะทุกคน ด้านบน เพราะว่าด้านล่างมันดำไม่สนุกอะ อันนี้มันเลือกมาก วันนี้แกคิดว่าแกจะได้ปลาปะ ฮะ
ได้
ไม่ได้หรอก ปลาวาฬเนี่ยมันหายาก
ได้มากกว่า 10 โลเลย
ตอนนี้เราไปด้วยนะตอนนี้เกิดขึ้นครับผม โอเค ระหว่างทางเนี่ยเราพายเรือไปใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นกลุ่มพี่ๆน้องๆกำลังซักผ้าอาบน้ำอยู่นั่นทุกคน เพราะว่า ตรงนี้มันก็ซักผ้าได้นะทุกคน เสร็จแล้วก็ อาบน้ำก็ได้หาปลาก็ได้นะทุกคน เราเห็นพี่ๆเขาใจดีมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้เขากำลังซักผ้าอยู่นะครับ
อ๋อ อ่า
เดี๋ยวมา
ไหน
ต้นจะหมุนไปไหนอะ
อ่าไม่
พายเรือไปวะเนี่ย โอ้โห หนังผมแห้งหมดแล้วไหม้หมดแล้วเนี่ย ดูตัวมาดิขาวขาว ตัวผมแม่งโคตรดำ เปล่า ดูชน
เชี่ย
หัวเรือจะโดน เก่งเนาะ ไปมาอยู่แบบไม่ได้มายังไม่ต้องไปหรอ เปล่าทำไมกับยังไม่ได้แกฮะก็ถ้ามีการออกไปแต่แกไปที่ก่อนแต่แกจะไปที่ไหนที่ไหนฮะถุย ไปนะ อย่าโกหกนะ ดีบ่ ไม่ได้นะไม่ได้นะ ฮะแกจะตอบ ทำไมแกก็ให้ รู้ไหมหลังเองอ่ะมันมีสัญญาณอยู่จุดแต่แกไม่เคยเห็นหรอใช่ปะ ฮะ
ดำปลาดิ
อ๋อ
ตอนกลางวันนี้ดำไม่ได้
กลางวันมันดำไม่ได้อยู่แล้ว น้ำมันเป็นแบบนี้มันดำไม่ได้ มันรู้สึกมันขุ่นๆ อะ ตอนนี้เราก็ดำปลาไม่ได้สักตัวนะครับทุกคน ทำไงดีอะ กลับสิครับ กลับสิครับ ได้ปะ
ทำอะไร
ทำอะไรคนเดียว ขอโทษ ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ กลางวันเนี่ย กลางวันกลางคืนเนี่ยมันจะแตกต่างกันเยอะนะทุกคน ทำไมกลางวันนี่ยิงปลาไม่ได้สักตัวเลย เพราะว่าเวลาปลาเจอมนุษย์เนี่ยมันก็จะหนีเลยอย่างเงี้ย แต่กลางคืนนี่ปลามันจะนิ่งเลยนะทุกคน นิ่งเลยอะ ใช่ไหมเปล่า เอาล่ะทุกคน ถ้าคุณชอบคลิปผมนะ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ ไม่ต้องแชร์หรอก แค่กดไลค์แล้วก็ติดตามผม ผมก็ภูมิใจเลยนะทุกคน แค่นั้นแหละ ผมก็ขอแค่นั้นนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนะ กดไลค์หนึ่งดวงนะครับ คนละหนึ่งดวงก็พอแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ชุย บ๊ายบาย
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.